มาแล้วนะครับแท็กซี่ตัวใหม่ปี 2023 นะครับ ตัว Minor Change เปิดตัวแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องที่รออยู่ก็ เดี๋ยวมาชมว่ารถ Minor Change อะไรบ้างนะครับผมมีที่พี่ๆต้องการอยู่ 2-3 จุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาฟังโปรโมชั่นกับเงินผ่อนกันนะครับผม ก็ ตัวใหม่ปี 2023 นะครับ ก็จะเป็นตัว Minor Change นะครับ หน้าเดิม ภายนอกก็ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ มีเพิ่มเติมเข้ามาภายนอกก็จะมีแม็ก 16 ลายใหม่นะครับ แล้วก็ ข้างหลังจะเป็นตัว ช่วยถอยจอดนะครับ park sensor ให้ 2 ตัวที่พี่ๆที่ขับรถแท็กซี่ต้องการนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมีกล้องหลังเข้ามาให้ด้วย ตัวนี้ก็สำคัญครับ ช่วยเวลาเราถอยจอดเรามองไม่เห็นสิ่งกีดขวางข้างหลังนะครับ ก็ตัวนี้ช่วยได้เยอะพี่ๆร้องขอกันมาเยอะครับ ตัวนี้โตโยต้าจัดให้แล้วครับผมมีครับเซ็นเซอร์หลัง2ตัว 2 จุดแล้วก็กล้องหลังนะครับ ส่วนภายในก็จะมีหน้าจอเข้ามา ก็จะมีตัวหน้าจอเข้ามาแล้วก็จะมีตัวที่เวลาเราถอยหลังก็จะเห็น กล้องนะครับทำงานกับหน้าจอตัวนี้ก็จะทำให้เราเห็นมองดูผ่านหน้าจอตัวนี้ได้ครับ ข้างหน้าเวลาเราถอยรถนะครับ แล้วก็มีบลูทูธสามารถต่อเชื่อมต่อบลูทูธเข้ามาได้แล้วอันนี้ก็ดีมากนะครับ แล้วก็ ข้างหลังก็จะเป็นมีแอร์หลังให้ แล้วก็มีที่ชาร์จ โทรศัพท์ให้ผู้โดยสาร 2 จุดนะครับ อันนี้ก็ดีมากครับ ครบเลยครับที่พี่ๆขับแท็กซี่ต้องการ ใช้นะครับ ก็คือกล้องถอยหลังเซ็นเซอร์ แล้วก็บลูทูธข้างหลังมีแอร์หลังมีที่ชาร์จให้นะครับ Minor Change มาปี 2023 ครับ ก็มีเปลี่ยนแปลงตอนนี้ ส่วน body อะไรทุกอย่างหน้าเดิมหมดนะครับผม โปรโมชั่นก็คือ ออกมาตัวนี้เปิดตัวออกมาใหม่ก็จะยังไม่มีส่วนลดจากโตโยต้ามากนะครับ เราก็ จะทำดาวไว้ที่ 69,000 บาท โดยไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ ไม่เช็คแบล็คลิสต์ ไม่ต้องใช้คนค้ำแล้วก็ ผ่อนเป็นรายเดือนได้รถแท็กซี่เขียวเหลือง ไม่ต้องมาเสีย VAT 7% นะครับ เหมือนรถแท็กซี่มือสอง พี่ๆพอทราบกันไหมครับที่พี่ๆบ่นกันว่าทำไมผ่อนรถแท็กซี่มือสองแพงจังทำไมผ่อนแล้วตกเท่าป้ายแดง เพราะว่า อะไรที่เป็นของเก่าไม่ว่าเป็นรถบ้านหรือว่าทุกอย่างที่เป็นของเก่านะครับ ต้องเสีย VAT 7% นะครับ หรือว่าภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ มันจะทำให้ค่างวดดูแพงครับ ผ่อนแล้วตกเท่ากับป้ายแดงครับ แต่ป้ายแดงข้อดีคือไม่ต้องเสีย VAT 7% นะครับผม แล้วก็ ชื่อเราเป็นผู้ครอบครองในสำเนารถได้รถแท็กซี่เขียวเหลืองแท้ผ่อนเป็นรายเดือน ไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ใช่แบงค์ลิสนะครับ หาที่ไหนไม่มีนะครับผม ออกรถแท็กซี่ง่ายขนาดนี้นะครับ ถ้าไปออกที่โตโยต้าเลยก็ ดอกเบี้ยถูกจริงครับ แต่ว่าหนึ่ง ก็ต้องมีคนค้ำที่รายได้2เท่าของค่างวดนะครับ อย่างค่างวดอยู่ 18,000 อย่างเงี้ยเราก็ต้อง มีรายได้มีคนค้ำรายได้2เท่าของค่างวดนะครับ ผู้เช่าซื้อและผู้ค้ำห้ามติดแบล็คลิสต์นะครับผม ออกยากนิดนึงแต่ ในประเทศไทยก็มีของ ที่เราเนี่ยนะครับผมคือง่ายก็คือเห็นใจพี่ๆที่ขับแท็กซี่นะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้ชั่วโมงนี้ไม่มีญาติพี่น้องหรือแม้กระทั่ง สามีภรรยามาค้ำให้กันนะครับผมหรือว่าลูกอะไรพวกนี้มันก็ลำบากใจ ส่วนมากก็ไม่ค่อยอยากจะค้ำกันติดตรงนี้มากครับที่ออกรถแท็กซี่ไม่ได้แต่มาที่เราครับผ่านแน่นอนไม่เช็คแบล็คลิสต์ไม่ใช้คนค้ำแน่นอนครับได้รถแท็กซี่เขียวเหลืองเถื่อเขียวเหลืองแท้ผ่อนเป็นรายเดือน จะพูดตกต่างจังหวัดอยู่เรื่อยครับ พ่อแม่พี่น้องที่รอรถตัวใหม่อยู่ด้วยครับเด้อก็ออกมาแล้วเปิดตัวมาแล้วนะครับ หาอยู่รับรองไม่ผิดหวัง ก็ อย่างที่ผมบอกไปครับเพิ่มมาหลายอย่างหลายจุดอยู่ก็คือกล้องหลังเซ็นเซอร์หลัง บลูทูธแอร์หลังนะครับครบให้พี่น้องที่ยังต้องการอยากได้ รถที่มี option อย่างนี้ครับมาแล้วครับผม เราทำสีให้ติดอุปกรณ์ให้ทุกอย่างให้พร้อมครับนะครับ ออกรถง่ายไม่เช็คแบล็คลิสต์ไม่ต้องใช้คนค้ำได้รถแท็กซี่เขียวเหลืองแท้นะครับแล้วก็ผ่อนเป็นรายเดือน สนใจก็ add ไลน์ผมมานะครับ K ID Line นะครับ K356899 นะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งรายละเอียดไว้ข้างบนนะครับ สามารถ add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดการออกรถได้เลยนะครับ มีรถเก่าอยากจะเอามา turn มีรถปลดป้ายรถเก่าอยากจะขายเพื่อเอาเป็นเงินดาวน์ก็ add ไลน์ส่งรูปรถผมมาได้เลยนะครับส่งมาให้ผมตีราคาได้ทางไลน์เลยนะครับ โอเค สวัสดีครับ